ผู้มีบุญทุกคน
นับย้อนหลังกลับไป หกสิบกว่าปี พระคุณพ่อแม่เลิศฟ้ามหาสมุทร พระคุณพ่อแม่สูงสุดมหาศาล พระคุณพ่อแม่เลิศล่าสุธาทาน ใครจะปานพ่อแม่ฉันนั้นไม่มี แม่สมหวัง พ่อดำรง ภาษาไหหลำเขาเรียกว่า แม่วัง กับ กุเดส่ง กุเดเซ็ง ทั้งสองท่านนี้มีพระคุณสูงสุด ให้เลือด ให้เนื้อให้ชีวิต ท่านอาจารย์บรรพตสกุลมัย บอกว่า ท่านมหา แม้พ่อแม่ จะไม่ได้เมตตาเลี้ยงดูมากมายนัก แต่ต้องนึกว่าคนเราเป็นไปตามกรรม อย่าเอาความผิดของพ่อแม่นั้นเป็นเครื่องกลางกั้นชีวิตความดี อย่าเอากระดาษไปปิดท้องฟ้า ปิดเท่าไหร่ก็มันก็ไม่มิด เคารพท่าน เทิดทูนท่าน ดีที่สุด ให้ข้าวให้น้ำ กลายเป็นสิ่งที่ต้องทำเสมอ ท่านเป็นปุถุชน อย่าเอาอะไรกับท่านมากมายนะ เรามีหน้าที่อย่างเดียว บำรุงพระอรหันต์ มีข้าวมีน้ำ ข้าวสารหนึ่งกระสอบ ไข่ร้อยฟางฟอง ปลาแห้งโบราณเขาเรียกปลาเกลือ นอกจากนี้และโอนตินไมโลนม ของกินของใช้ พร้อมทั้งปัจจัย สามพัน บาท บูชาของท่าน เป็นประจำทุกเดือนอย่างนี้ ถามว่าเกิดจากอะไร ถ้าท่านไม่เกิด ท่านไม่เลี้ยงดู ท่านไม่ให้เกิดเราก็หมดสิทธิ์ที่จะเกิดเลย ท่านไม่เลี้ยงดูเราก็จะโตไม่ได้ ท่านไม่ให้ข้าวไม่น้ำไม่ให้ข้าวเราจะมาอยู่ได้อย่างไร อย่าเอาความผิดใดๆของพ่อแม่นั้น มาเป็นเครื่องเครื่องกลางกั้นในความทำ กตัญญูกตเวที ใครที่มีพ่อมีแม่อยู่ ทำไปเถิดถือว่าเป็นบุญที่สุด เป็นสิ่งที่ประเสริฐที่สุด ทำแล้วท่านก็ชื่นใจสบายใจผาสุขใจ แม้ท่านไม่ ปรารถนาอะไรมากก็ทำเป็นกิจวัตรเป็นนิสัย ทำเรื่อยๆ ทำเสมอๆ และเป็นสิ่งที่น่าภาคภูมิใจ เมื่อนึกหนหลังครั้งกลับไปก็โอ้ เสื้อผ้าก็ของเรา รองเท้าก็ของเรา ไปผ่า ต้อกระจกก็ของเรา อาหารก็ของเรา ทุกอย่างของเราหมด ได้มีโอกาสตอบแทนพ่อแม่นี้เป็นผู้ที่โชคดีที่สุดเลย ใครที่ไม่ทำต้องทำ ยิ่งไปกว่านั้นไม่พูดอะไรกระทบ กระทบใจพ่อแม่ไม่เอา อย่าพูดให้โทษให้ท่านกระทบใจ เพียงมีความรู้สึกว่า เราได้มีโอกาส ทำให้ท่านชื่นใจ ไม่พูดให้เสียใจ ไม่ทำให้เสียใจ และ สำคัญที่สุด นึกเทิดทูนเคารพ ในความที่ท่าน มีพระคุณแค่นี้ดีที่สุดแล้ว เอหิจิตตังปิยังมะมะผู้คนไหลมานะชาลีติ เอหิจิตตังปิยังมะมะเข้าของไหลมานะชาลีติ เอหิจิตตังปิยังมะมะเงินทองไหลมานะชาลีติ